ได้ข่าว Product ของคุณเนี่ยแปลกมาก ล้ำมาก จริงหรือเปล่า
ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่านี่จะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกครับ
ครั้งแรกที่โลกจะได้เห็น Product แบบนี้เลยเหรอ ขี้จุหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ความฝันของคุณคืออะไรครับ
เราต้องการที่จะนำ Product ตัวนี้ ไปให้คนทั้งโลกได้รู้จักครับผม
แล้วมีช้างในดวงใจหรือเปล่า
เรามี Shark ที่เลือกไว้แล้วหนึ่งคนแต่อะไรจะเกิด ก็ต้องเกิด เราจะทำให้ดีที่สุดครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Shark Tank Thailand เชิญครับ
คุณนัททีกิติวิบูลย์ชัย กาแฟพริก กาแฟสดผสมพริก กาแฟไทยสายพันธุ์ใหม่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมณัฐธีกิติวิบูลย์ชัยครับ
เพิร์ทค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับ ผมเป็นเจ้าของแบรนด์ของกาแฟพริกซึ่งเป็นกาแฟสดผสมพริกหนึ่งเดียวของโลก วันนี้ผมต้องการจะมานำเสนอให้ Shark ทุกท่านได้รู้จักกับกาแฟสายพันธุ์ไทยพันธุ์ใหม่ ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าทุกท่านยังยังไม่เคยสัมผัสกับอารมณ์กลิ่นและรสสัมผัส ของกาแฟพริกแน่นอนครับผมต้องการที่จะยกระดับ เกษตรกรไทยโดยการใช้ผลผลิตทางการเกษตรเข้ามาใส่อยู่ที่ในกาแฟไม่ว่าจะเป็นพริกซึ่งเป็นตัวเริ่มเริ่มต้นก็ดีและก็ยังมีสมุนไพรตัวอื่นซึ่งเราเตรียมเข้าไว้หลังจากสิ้นโปรเจกต์นี้ฉะนั้นวันนี้ผมต้องการมอบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แลกกับเงินทุน สองล้านบาท
กาแฟที่มีรสสัมผัสเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ขอเงินลงทุน สองล้านบาท แลกกับข้อเสนอหุ้นส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เอ้าสวัสดีครับพี่โอพี่โอ้ยเนี่ยวันนั้นต้องขอบคุณโลกโซเชียลมากเลยนะพี่นะที่ทำให้โอ้ผมได้รู้จักกับพี่ได้รู้จักกับกาแฟพริกโคตรแปลกที่สุดในโลกเลยว่ะตังค์ที่ลงไปวันนั้นยังยังไม่ได้คืนแล้วพี่นะ
ครับ <laughs> ใจเย็นน้องรักพี่คิดว่าเราน่าจะหาทางออกเรื่องทุน
นั่นน่ะสิ
เราจะไปที่ไหนกันดีวะ
เอาไงดี
<laughs> รู้ไหมเดี๋ยวนี้ Shark Tank Thailand เข้ามาแล้ว
อืม
พี่ว่าโอกาสที่คนบ้าๆอย่างเราเนี่ย จะเดินทางไปขอทุนกับคณะกรรมการสุดหินเนี่ย
เออ
มันมาแล้ว พร้อมที่จะลุยด้วยกันไหม
ไปนะพร้อมโอเค
พร้อมแล้วก็ไปด้วยกันเลยไป
ไปเลยลูกพี่ ครับผม โอเค
Shark ทุกท่านจะได้ดื่มกับ กาแฟของเรานะครับฉะนั้นวันนี้เนี่ยฮะเราจะขออนุญาตนำเสนอกาแฟพริกหนึ่งเดียวในโลกให้ Shark ทุกท่านได้ลองลิ้มลองสัมผัสนะครับผม หยุดครับหยุดก่อน
อ่ะยังครับ
อ่าหยุดก่อนนะครับ วิธีการเสพกาแฟพริกของเราเนี่ยฮะจะมี step อยู่สาม step ซึ่งขั้นตอนแรก ให้ Shark ดูดเข้าไปแล้วอมไว้ในปากสามวินาทีแล้วค่อยๆกลืนลงไปครับ กลืนลงไปเลยครับผม ทีนี้ท่านจะได้สัมผัสกับความรู้สึกบางอย่างที่บริเวณลำคอ นะฮะ อ่า โอเคฮะแล้วไฮไลท์ขออนุญาตครั้งสุดท้ายครับ ดูดและกลืนลงไปเลยครับ พร้อมกับสูดลมหายใจเข้าทางปากและออกทางจมูกฮะอย่างช้าๆสิ่งที่ Shark ได้สัมผัสจะเป็นกลิ่นของกาแฟ และพริก ที่มันมาม้วนรวมกัน แล้วอีกสักไม่เกินสองนาทีฮะท่านจะรู้สึกอุ่นบริเวณหน้าอกและลำคอ คือกาแฟตัวนี้จะไปช่วยเบลอ กาแฟของเรา มีคาเฟอีนอยู่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเราคั่วอยู่ที่ระดับที่ เข้มมากที่สุดแต่กาแฟของเราใช้สารแคปไซซินซึ่งมีในพริกเป็นตัวกระตุ้นสมองส่วนกลางที่ทำให้ตื่น ฉะนั้นกาแฟของเราสามารถทานได้สองแก้วโดยที่ใจไม่สั่น ก็เหมาะสำหรับคนที่ ทานกาแฟที่แรงๆไม่ได้ฮะตัวนี้
ก็น่าสนใจครับกินนี้ชิมกาแฟก็อร่อยดีครับอยากจะถามคุณนาทีครับถึงแรงบันดาลใจครับว่าไปไงมาไงถึงมาเจอกาแฟที่เป็นเป็นพริกอันนี้ครับผม
ถ้าจะตอบตามตรงนะฮะ เราหนี้เยอะครับ <laughs> คือทุกทุกอย่างที่ผม setting ขึ้นมาเนี่ยด้วยความที่เราเป็นร้านกาแฟเล็กๆจริงๆแล้วแบรนด์ใหญ่ๆเขาเปิดขึ้นมารอบๆรายล้อมตัวเราสิ่งที่เราจะรอดได้จากสมรภูมินี้คือเราต้องสร้างสนามรบขึ้นมาโดยที่เรามีความได้เปรียบซึ่งกาแฟพริกเนี่ยถือว่าณปัจจุบันยังไม่มีที่ไหนในโลกผลิตขึ้นมาที่มันได้รสชาติ แบบที่เราเป็นนะฮะฉะนั้นตรงนี้ถือว่าเราเป็นความได้เปรียบครับผม
อ๋อหมายถึงว่ามีผู้เล่นในวงการกาแฟรายใหญ่ๆก็เลยหาจุดเด่นขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือแบรนด์ใหญ่ๆก็ก็จะมีภาพลักษณ์ของของตัว ตัวร้านตัว shop เขาใช่ฮะแต่เราเป็นร้านเล็กๆก็ผมก็เลยเน้นเน้นว่าถ้าเราจะเลือกขายกาแฟผมอยากจะเลือกขายรสชาติของกาแฟเราจะไม่เลือกสถานที่เป็นตัวขายหรือเลือกแก้วที่ใส่กาแฟเป็นตัวขายครับ
เข้าใจแล้วครับผมว่าเรื่องกาแฟต้องคนนี้เลยครับว่าไงครับคุณฉลามชัย
ฉลามชัย เฉลิมชัย ฉลามชัยแล้วนะครับ ครับก็ ผมชอบคนที่มีความคิดนอกกรอบ คนที่แบบมาว่าเราว่าบ้านู่นนั่นนี่เนี่ยมันไม่ได้มี ความหมายอะไรเลยเพราะคนที่เราทำอยู่เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่เนี่ย นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ขอบคุณครับ
ผมชอบในการที่คุณ คิดแล้วก็เชื่อในสิ่งที่คุณทำแล้วก็มี passion กับมัน แล้วก็เอา Product ออกมาได้มีความแตกต่าง เป็น Product ที่น่าสนใจมาก เอ่อ รสชาติแปลกดี ผมอยากรู้ว่าความเผ็ดเนี่ยคุณใส่พริกเข้าไปหลังจากชงเสร็จหรือคุณคั่วเมล็ดกับพริกไปเลย
เราใส่พริกในช่วงจังหวะของการคั่วแต่ละ step เราใช้พริกถึงสามสายพันธุ์ในการ
อ่า
blend เข้าไปเพราะพริกแต่ละชนิดนะฮะจะมีความหอมความเผ็ดในเลเวลที่ต่างกัน
ครับ
แล้วที่สำคัญที่สุดพริกบางตัวที่เราใส่มีสารแคปไซซินที่สูงมาก
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ฮะผมถึงบอกเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงที่เราทำเนี่ยผมทำด้วยความรักความชอบเป็นรสชาติที่เราชอบแต่สิ่งที่ เป็นส่วนที่ทำให้ผมคิดจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยเพราะมีคนที่มาทานกาแฟของเราเรื่อยๆด้วยความที่เราเคยออกสื่ออยู่ช่องหนึ่งด้วยความบังเอิญ หลังจากที่ออกสื่อไปแล้วคนจากสารทิศลูกค้าให้การตอบรับที่ดีมากแล้วก็มีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เขาบ่นว่าน้องร้านน้องอยู่อำเภอเล็กๆอย่างเงี้ยปีหนึ่งพี่จะผ่านมาแค่ครั้งเดียว พี่อยากกินกาแฟของน้อง
โทษนะฮะตะกี้เห็นใช้ศัพท์ ศัพท์เยอะเลยมีสารนู่นสารนี่ช่วยเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ครับ
ไปไปศึกษาจากไหน
ตรงนี้เนี่ยเราใช้การอ้างอิงจากพริกเลยฮะเราเราไม่ได้เคลมว่า ตัวกาแฟของเราเนี่ยมันจะมีสารตรงนั้นกี่เปอร์เซ็นต์แต่ในพริกเนี่ยมันจะมีงานวิจัยขึ้นมาอยู่แล้วครับว่าถ้าเป็นพริกที่เราใช้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแต่ละพันธุ์เนี่ยมันจะมีค่าระดับความเผ็ดต่างกัน
ทีนี้สินค้าร้านกาแฟทั่วไปเนี่ยเขาต้องผ่านอย.
ใช่ครับ
ของคุณมีอย.หรือยัง
นี่แหละครับที่ผมมาในงานนี้ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของที่ผมกำลังจะเดินหน้าของอย.
ห้าสาขานี้เปิดเด้งไม่มีอย.นะ
เราขายเป็นกาแฟสดฮะ
ก่อนก่อนที่จะส่งออกคุณต้องขายข้างในมีอย.ก่อน
ครับเผอิญว่าเราโตแบบก้าวกระโดดคือมีมีนักธุรกิจจีน เข้ามาคุยกับเราแล้วเขาก็ต้องการเราเข้าไปแต่นี่เราก็ติดติดปัญหาที่ตัวอย.แล้วก็ จี เอ็ม พี ฮะ
แต่ผมคิดว่าเรื่องของมาตรฐานการคุมอย.หรือ
ครับ
รสชาติที่จะต่อเนื่องเที่ยงเนี่ย คิดว่าไม่น่าจะทำได้นะจุดนี้งั้นผมผมขอผ่านนะ
ณจุดนี้ใช่ครับ
คือเราไม่สามารถเคลมได้จากการที่ไปเปิดเว็บไซต์และคุณภาพของว่าพริกมีสรรพคุณแบบนั้นแบบนี้ เพราะว่า พริกเนี่ยเวลาผ่าน process นะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนอะไรก็แล้วแต่สรรพคุณต่างๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนไปและหายไป
ครับ
คือถ้าผมจะเน้นเนี่ยผมคงจะพูดถึงเรื่อง เอ่อ รสชาติ
ครับ
แต่ถ้าคุณไปเคลมอะไรที่เป็นการ overclaim เกินไปเนี่ย มันมันมันต้องมีในการเคลมแต่ละอย่างต้องมี อาร์ แอนด์ ดี ต้องมี research ในการที่จะขอให้สิ่งเหล่านั้นนี่มันเป็นจริงได้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
ฉันว่าไม่จริงนะ มีเคลมตั้งเยอะเลยทั้ง food product คุณเขียนอะไรก็ได้ ไม่มีใครเช็คหรอก
ซึ่งนั้นมันไม่ถูกต้อง
มันไม่อาจจะไม่ถูกต้องแต่คนเขาก็ทำอยู่แล้วอะ
แต่ทำแล้วมันผิดนะครับ That's the fact.
Marketing.
เพราะสำหรับในในการในการที่จะทำอาหารในการที่ go global ได้หรือให้เป็น mass ได้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือ quality แต่สมมุติว่าคุณไปหลอกผู้บริโภคว่ามันมีแบบนั้นแบบนี้ได้ โดยที่ไม่มี อาร์ แอนด์ ดี มา support เลยเนี่ยอันนี้มันคือการหลอกผู้บริโภค แค่นั้นนะครับที่ผมคิดว่าคือผมผมชอบรสชาติชอบไอเดีย แต่ลองให้คนอื่นคอมเมนต์ก่อน
ผมจะผมผมผมจะ offer คุณ สองล้าน แต่ผมขอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผม
เฮ้ยคุณมาตัดหน้าผมเอาได้มันธุรกิจของผมเนี่ย อยู่ที่คุณต้องเลือกคุณจะไปกับใคร
แชร์กันก็ได้ partner จะได้สนุกสนุก
เพราะว่านี่มันเป็นดีลที่ผมต้องได้
ก็ต้องได้ด้วย
ปล่อยให้ใครผมต้องเสนออะไรที่มากกว่าถูกไหมฮะ เพราะว่าผมต้องการได้ดีลนี้
อ๋อ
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 สองล้านสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ผมนี่ผมต่อราคาใช้สูตรคุณเลยนะเนี่ย
เปอร์เซ็นต์
ผมเอาผมให้คุณสามล้านแต่ขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
นี่มันถูกลงหรือแพงขึ้นเนี่ยขอจิ้มก่อน เดี๋ยวนะมึน
เอ่อผมมีสิทธิ์ไม่เลือกได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ผมอยากจะร่วมกับพี่มากเลย พี่ลดเปอร์เซ็นต์ลงนิดนึง ให้อืม
ผมให้คุณสี่ล้านห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมต้องการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
I want in.
แล้วถ้าว่าคุณไปกับผมยังมีอีกหลาย ๆ อย่างที่เราช่วยกันได้ เพราะกาแฟผมต้องอยากได้
ความจริงผม ผมมีคนที่ผมเลือกมาในใจแล้ว แล้วแล้วเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับพี่ ผมเลือกพี่ครับ
อ้าวโอเค ผมรับเดียวแล้วรีบรีบคว้าก่อนเลยครับเฮ้ยมีใคร
ยังไม่ได้เอา Congratulations ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ย่า
ยินดีด้วย
โอ้ยสุดยอด
เป็นยังไงบ้างนี่คือฉลามในดวงใจเลย
มันใช่ครับสิ่งที่ผมต้องการ ผมบอกเลยนะฮะว่า ถ้าคุณมีโปรเจกต์ไอเดียที่โดนอ่ะคุณจะต้องดูรายการนี้ครับ กาแฟเปลี่ยนโลก
คือคำว่าบ้าเนี่ยหลุดออกมาจากปากหลายคนมาก โดยเฉพาะตัวคุณเองด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่เขาว่ากันว่ามันจะมีเส้นบางๆนะครับ ระหว่างคนบ้ากับอัจฉริยะเนี่ย กาลเวลาจะพิสูจน์นะว่าคุณเป็นใคร แต่สำหรับตอนนี้ขอให้โชคดี ขอให้กาแฟพริกพลิกชีวิตคุณครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ